เจ็ดพุทธานุสติอิธิวิโสพระกวาอรหันต์สัมมาสัมพุทโธวิชาจรังสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนันตอนุตตโรปุริสธรธมะสารละที่สัทธาเทวมนุษสานังพุทโภควาติธรรมานุสติสวาคาโตพระกวตาธรรมโมสันติติโกอกาลิโกเอปัสิโกโอปะไนโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติเก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนพระกวา โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจต,ตาริปุลิสายุคานิอัตถุลิสายุปุขลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอานิโยปางอเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตะลังกุญยเขตังโลกัสสาติสิปจินนามณีปียงมันตังจินนามณีปียงมันตัง ยะสังถาสังโกนังอุปัสสันติสีนีหังมาตาปิตาวะโอละหังปัโภตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตถุโนทีปังคาเลเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนะ ชนะณเยมณีจินดาปียังจะธานัสัพเพชนาพระโหชนาปียังมะมะสกัตตวาสกัตตวาพุทธลัตตลัตตนางโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโธินาาสันตุปัตวาสพเพทุกขาวูปสะมินตุเตสกัตตวาธรรมลัตตนางโอสถังอุตตมังวลัง ปาลหาหูปัสสานังธรรมเตเชนโสตินา,น,านัสสันตุปัตตวะสัพเพพระยาหูปสัสสเมตุเตสกตวาสังฆลัตตานังโอสัังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหูเนยังสังฆติเชนสโสธินานัสสันตุปัตตวะสัพเพโลคาวูปสัสเมตุเตเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหันตสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมพันโนสุกโตโลกวิทูอน,นุตตโรปุริสธรรมะสาระทิสัทธเทวมนุสสหนังพุโทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากาโตภควาตาธรรมโอสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจัตังเวทิตโภวินยูหิติเก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆ อูชปฏิปันโนภะกวโตวสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะกวโตวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะกวโตวสาวกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคะลาเอสาะภะโตสาวกสังโฆอหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย, و, นยอันทะลิยกะลิณิโย و, อนุตตะลังคุณญเขตตังโลกัสสาติ <c oughs> จินนามณีปียังมันตังจินนามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสินีหังมาทาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถูโนปทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสกโกโปปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิ ยังกันตั้งสาริปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาพังชนายนะณเยมณนีจินนาปียังจะทะนังสัตเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ,มะสิบอดสักกตาวาสักกตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังหีตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินา นสันตุปัฏถวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักกัตถวาธรรมาลัตนังโอสถังอุตมังวัลังปะลีหาหูปะสัมนังธรรมเตชีนะโสตินานัสันตุปัตถวาสัพเพะยาวุปสเมตุเตสักกัตถวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวัลังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตชีนะโสตินานัสันตุปัทวาสัพเพโลคา อุปสมินตุเต7พุทธานุสติอิติวิโสภะควาอรหันตมะมาสัมพุทโธวิชาจะสัมปันูสุขโตโลกวิทูลอนุตตะโรปุริสธรรมมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโพภะควาติ8ธัมมานุสติสวาคาโตภะกวตตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนัญยิโกปัจจัตตังวีทิตโภวินโยหิติ ก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุกลาเอสสะภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหูเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกเรนิโยอนุตตะลังปุลยักเขตตังโลกัสสาติ <c oughs> สิบจินนามณีปียังมันตังจินนามณีปียังมันตังยัสังทาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาลีเทวูสุโปเศรษฐิกินจิเทโวเยสักโกปัจจังมัทสมิงกินเนวทัตตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุมีสิทธิลาพัง ชนานเยมณีจินดาปียังจัตทะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสิบเอ็ดสักกะตวาสักกะตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังอิตังเทวมนุษสานังพุทธะเชนพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวุปสเมตุเตสักกะตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปะลิีหาหูปะสะมัง มะนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสัพพะสัพเพภยยาวูปะสะเมนตุเตสักตะวาสังฆลัตตานังโอสถังอุตตมังวะลังอาอูเนยังปางูเนยังสังฆเตชีนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต